สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นหลานพายุนะครับ พายุโกเซมฟาร์มนะครับ ตัวนี้ อายุหกเดือนครับ น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่สองโลห้าครับ รอยชนประมาณสองโลสองเจ็ดนะครับ จับสวยมากครับตัวนี้ สีแดงเหมือนพ่อนะครับตัวนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ สายแม่จะเป็นโกโก้ปีใหม่นินจานะครับ ขอบคุณครับ